มาจ้าพี่น้องสิพาไปอั่น เบิ่งหมากกะโตน <laughs> เบิ่งหมากกะโตนตอนค่ำๆเด้อ ตอนค่ำๆเปิดไฟแล้วเด้พี่น้อง เออ ไปดูเดี๋ยวแสง แสงสว่างในความมืดก็จะเป็นแบบนี้แหละ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ก็เห็นลางๆอยู่เนาะ กลางคืนจ้า พาไปเบิ่งหมากกะโตนเวลากลางคืน มามามาเบิ่งหมากกะโตนมาเบิ่งหมากกะโตนเดี๋ยวนี้แฮงใหญ่ ถ่าย <laughs> เออถ่ายหมากกะโตนกลางคืนไปพี่น้องเบิ่งกันพี่น้อง เบิ่งหมากกะโตนเนี่ย <laughs> เบิ่งกลางคืนแฮงเห็นคักโอ้ยอันซ้อนอันซ้อน เด้ออุ้ย เจ้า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 จักหน่วยจักหน่วยในมุมนี่เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอยู่มุมเดียวนี่สิบหน่วยพุ่นเด้อนี่ อยู่มุมเดียวมันมีสิบลูกเลยพี่น้อง โอ้ยอ่อนซ้อน เบิ่งทางนี้มัน ดูทางนี้ค่ะ ทางนี้ก็มีเด้ เบิ่งแหน่เออเบิ่งกลางคืนก็แจ้งก็เห็นอยู่เนาะ กลางคืนก็เห็นอยู่เด้ เปิดที่โท ดูดูมันอะไรกันเนี่ย อืม มันกระโตนขี้กระตาก็มีเด้ อืม น่ะ พามาชมตอนกลางคืนอุ้ยอุ้ย เป็นตาเบิ่งแถวนี้ <laughs> ยัดในตานี่แหม <laughs> เออพี่น้องเบิ่งแน่จ้า <laughs> บักกะโตนขี้กะตาขี้กะตาอยู่ไปขี้ตะกร้าเลยดู เป็นตาหักแท้นะไอ้ตู้ตุอิติอยู่ <laughs> อี โอ้โอ้โอ้ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนข้างนี้มีไหมไปดูข้างนี้ก็มีเด้แต่ว่าโอ้ข้างนี้ก็มี ปือที่โท อันข้างบักยาวเด้จ้ะพี่น้อง ดูดีดีดูดีดูดี เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่ เอ้า นั่นไงดู แกงใส่ไก่แกงใส่ปลาแซ่บแซ่บใส่ผักชีลาวพี่น้องเอ้ยใส่ผักชีใส่ใบผัก อืม <laughs> กลางคืนเด้นี่กลางคืนเด้นี่ กลางคืนจ้าพี่น้อง <laughs> อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน